ช่องปากและฟันเป็นอวัยวะที่สำคัญและจำเป็นในการดำรงชีวิตตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับ ช่องปากและฟันที่สะอาดจะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกสบาย สดชื่น ไม่มีกลิ่นปาก ไม่เจ็บปวด และลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปอดติดเชื้อจากการสำลักอาหาร ดังนั้นผู้สูงอายุทุกท่านควรดูแลสุขภาพช่องปากเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะครับ เราลองมาชมดูกันครับว่าผู้สูงอายุควรจะดูแลสุขภาพช่องปากและฟันอย่างไร
คำแนะนำในการดูแลสุขภาพช่องปากผู้สูงวัย หนึ่ง การแปรงฟันอย่างถูกต้องทุกวัน เช้าและก่อนนอนด้วยแปรงสีฟันขนนุ่มและยาสีฟันผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยครั้งละสองนาที โดยการแปรงทั่วทุกซี่ทุกด้าน งดการรับประทานอาหารหลังการแปรงฟันอย่างน้อยสองชั่วโมง ควรจะมีการทำความสะอาดซอกฟันเนื่องจากว่าผู้สูงอายุจะมีเหงือกล้น การใช้ไหมขัดฟันเพื่อทำความสะอาดซอกฟัน หรือใช้แปรงซอกฟันเพื่อทำความสะอาดอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ก่อนการแปรงฟัน จะทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการมีเศษอาหาร แล้วก็สิ่งสกปรกติดค้างในซอกฟัน กรณีที่มีการใส่ฟันเทียมถอดได้ ให้ถอดเพื่อทำความสะอาดหลังการรับประทานอาหารทุกครั้งด้วยแปรงสีฟันขนนุ่ม และน้ำสบู่ หรือน้ำยาล้างจาน ควรถอดฟันเทียมเพื่อแช่ในน้ำสะอาด ในภาชนะที่มีฝาปิดทุกครั้งก่อนนอนค่ะ สอง การรับประทานอาหารที่ไม่มีอันตรายต่อฟันนะคะ ไม่แนะนำให้ท่านรับประทานอาหารแข็งและมีความเหนียว เพราะจะทำให้มีโอกาสที่จะทำให้ฟันแตกหัก และจะมีเศษอาหารติดฟันได้นาน ซึ่งจะส่งผลต่อการเกิดโรคฟันผุ และภาวะปริทันต์อักเสบได้ โดยหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวาน ซึ่งจะมีผลต่อการเกิดฟันผุในช่องปาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุที่มีเหงือกร่น จะมีโอกาสเกิดฟันผุที่รากฟันได้ด้วย นอกจากนี้จะมีปัญหาต่อสุขภาพกายโดยรวม ที่จะทำให้ท่านมีภาวะอ้วนและเกิดโรคเบาหวานได้ แนะนำให้รับประทานผักผลไม้เป็นประจำ จะทำให้ช่วยในการทำความสะอาดฟัน ในเวลาที่เคี้ยวอาหาร และช่วยในเรื่องของสุขภาพกาย จะช่วยในเรื่องของการขับถ่าย สาม แนะนำให้พบทันตแพทย์หรือทันตบุคลากรเป็นประจำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะได้สามารถประเมินสุขภาพช่องปากของท่าน และได้รับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างต่อเนื่อง ทันตแพทย์จะสามารถให้บริการในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพช่องปากและป้องกันโรคแก่ท่าน และดูแลในการรักษาฟันที่เพิ่งเริ่มมีอาการเพื่อไม่ให้เกิดภาวะซับซ้อน ซึ่งจะทำให้ท่านจะต้องเสียโอกาสในการดำเนินชีวิตประจำวัน และอาจต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพช่องปากของท่านค่ะ ท่านสามารถติดตามรายละเอียดการดูแลสุขภาพช่องปากได้จากคู่มือและลิงก์ที่ปรากฏนี้ พร้อมทั้งเกร็ดรายละเอียดความรู้ในการดูแลสุขภาพช่องปากจาก Facebook และ ไลน์ ฟันยังดี
อย่าลืมนะครับ เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี ผู้สูงอายุควรแปรงฟัน ด้วยแปรงสีฟันขนนุ่ม ร่วมกับยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ตามสูตร สอง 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 โดยเฉพาะก่อนนอนครับ หากมีฟันเทียมที่ถอดได้ ต้องทำความสะอาดหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ รวมไปจนถึงการถอดแช่ในน้ำก่อนเข้านอนทุกคืนนะครับ และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพช่องปากและฟันปีละครั้งนะครับ